สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกท่านก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะก็คือเป็นการเจาะเด่นทุกคน เจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแต่ละน้อยแต่ละรอบนะคะถ้านะคะ เอฟ ซี ไม่ชอบเนาะค่ะก็ให้รอดู มัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราไปดูวันที่ ยี่สิบ ก่อนทุกคนค่ะว่าเข้าหรือหลุดนะคะวันที่ ยี่สิบ นะคะทุกคนใจให้เด่นเฉพาะกิจ เก้าและแปด วันนี้นอยเฉพาะกิจนี่ทุกคนชอบมาแต่ว่า เอฟ ซี บอกว่าไม่มีที่ตาม <laughs> เบนบอกพี่น้อง มาให้เก้าและแปดนะคะมาห้า หก สอง แปด เก้าเด่นมาทั้งเก้าและแปดมัดรวมมาทั้งแปดและสองนะคะเข้าคู่ตัวเจาะมัดรวมด้วยหก สอง สอง หกนะคะห้า หก สอง แปด เก้านอยกาชาติให้แปดได้เจ็ดหลุด มาสี่ หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งมาผลร่วมของเมื่อวันที่สิบเก้าพี่น้องค่ะเสียดายเนาะทุกคน เอ่อ สองนะคะมัดรวมมาเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะนอยพิเศษให้ห้าและสี่มาหก ห้า หนึ่งนะคะหก เจ็ดเด่นมาห้าเข้าคู่ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้าเลขเด่นประจำวันมาเลขห้ามัดรวมหลุดนะคะคู่ด้านบนมาอีกคู่หก เจ็ด เจ็ด หกพี่น้องค่ะเมื่อนี้รู้สึกว่าคู่ด้านบน สิไหลหกบ่พี่น้อง ไหลหกนะคะคู่ด้านบนน้อยปกตินะคะให้หกและห้ามาสี่ สาม สาม ห้า ศูนย์มาเบิ้ลพิษมือแล้วพี่น้องห้ามานะคะ มาเลขเด่นประจำวันทุกคนห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะมัดรวมหลดนะคะเลขเด่นประจำวันก็มาห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะทุกคนน้อย วี พี ให้สองและหนึ่งหลุด มาหนึ่ง หก สาม สาม ศูนย์นะคะสองน้อยสุดท้ายสามไหลพี่น้องไหลมาจากน้อยกาชาตินะคะทุกคนหนึ่ง หก สาม สาม ศูนย์นะคะมาคู่หก สาม สาม หกเนาะทุกคนค่ะสังเกตเอาเด้อพี่น้องอยากไหลเลขใดอยากมากเลขใดไหลเอาพี่น้องค่ะตัวเลขที่ไหนมาบ่อยกันไหลตัวนั่นแหละพี่น้องมาซ้ำกันหลายๆเทียนะคะทุกคน เอาไปต่อค่ะพี่น้อง ไปต่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะทุกคนวันนี้นะคะใจต้องขอโทษขออภัยด้วยตัวหนังสือไม่สวยทุกคนไม่สวยเพราะว่าอะไร จะเขียนตอนฟังนอนทุกคนไม่เขียนไว้ก็ไม่ได้นะทุกคนค่ะเพราะว่าตอนเช้าจะมันหนาวเนาะทุกคนมันตื่นลำบากนะคะ มาดูนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดเจอผลการออกรางวัลยี่สิบมาสี่ตัวบนน้อยปกติหกสี่สามสามน้อยพิเศษสี่หกห้าหนึ่งน้อย วี ไอ พี ห้าหนึ่งหกสามแต่ก็มาบวก ให้ชัวร์รอบเช้าเหมือนเดิมเนาะทุกคนถ้าผิดก็เขียนใหม่นะคะ หกบวกสี่บวกสามบวกสามบวกสี่บวกหกบวกห้าบวกหนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งบวกหกบวกแปดได้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดลบหนึ่งเหลือสี่สิบหกบวกหนึ่งได้สี่สิบแปดนะคะใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัวนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สี่หกหนึ่งถึงสี่หกเก้า สี่เจ็ดหนึ่งถึงสี่เจ็ดเก้า สี่แปดหนึ่งถึงสี่แปดเก้านะคะ เอ่อเรามาดูค่ะทุกคน มี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่ามันมืดนะคะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยทุกคน ไอทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เอื้ออำนวยเนาะทุกคนเนาะมันบ่แม่นบ้านเฮาพี่น้องไปซื้ออีหยังมาแต่ละอย่างมันก็ได้ลงทุนมันก็แพงเนาะทุกคนอยู่นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปหาดูร้าน อ่าทุกอย่างยี่สิบของญี่ปุ่นมาทำให้นะคะทุกคนไฟนะคะแต่ตอนนี้ก็ดูดูไปก่อนเนาะทุกคนซื้อมาเขาเดี๋ยวมันก็พังพี่น้องเอามาเบิ่งค่ะทุกคน เมื่อวานนี้นะคะทุกคนหกมาไหมหก หกแตกไหมสามตัวมานะคะทุกคนค่ะสามตัวหกมาหกห้าหนึ่งพี่น้องห้อยพิเศษลอยพิเศษนะคะทุกคนน้อยพิเศษหกเจ็ดแปดตัวท้ายเรามาจับหนึ่งถึงเก้ากันหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าตัวเลขไม่สวยวันนี้ขอโทษจริงๆนะคะทุกคนค่ะมือไม่ค่อยเบิ่งงามๆเนาะพี่น้องเนาะมือใดง่วงนอนเหงานอนกะตามกระเยิ่มค่ะทุกคน <laughs> มาดูค่ะหกหนึ่งถึงหกเก้าใจมักหกหนึ่งหกสองหกสามนะคะหกห้าหกเจ็ดหกเก้านะคะหกหกพิจารณาดูได้ทุกคนวันนี้ วันนี้วันศุกร์นะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดหนึ่งถึงแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสาม แปดห้าแปดหกนะคะชอบคู่ไหนทุกคนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะแปดเก้าเก้าแปดนะคะทีนี้ มาดูตัวเด่นนะทุกคนค่อยดูตัวเจาะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวันนะคะมาดู หน่วยเฉพาะกิจเด่นอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะหน่วยกาชาดแปดและเจ็ด หน่วยพิเศษหนึ่งและศูนย์ หน่วยปกติเก้าและแปด หน่วย วี ไอ พี เก้าและแปดนะคะสองหน่วยนี้ทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเล็กเบิ้ลเบิ้ลในตัวเก้าเก้าแปดแปดเบิ้ลด้านบนหกหกเจ็ดเจ็ด แปด แปด วันนี้หกหกเจ็ดชนเลขเบิ้ลประจำวันเนะทุกคนอ่าแล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะคนเฮา มักบ่คือกันพี่น้องดวงกับบ่คือกันนำนะคะดวงขึ้นดวงลงนะคะทุกคนค่ะขนาดแอดมินบอกทุกวันใจยังซื้อไม่เป็นเลยทุกคน <laughs> สิว่าหยังตะดวงพี่น้องเนาะค่ะ มามาเบิ่งตัวเจาะค่ะพี่น้องค่ะนอยเฉพาะกิจสองและหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด สอง แปด สองนะคะ กาชาติแปดและเจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด แปด แปดนะคะทุกท่านค่ะ โอ้ยเหลียวเบิ่งมื้อนี้ก็โตหนังสือชี้ให้หลายขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องน้อยพิเศษนะคะหนึ่งกับศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่งนะคะศูนย์ประจำวันศุกร์ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทุกทุกวันศุกร์นะคะเลขศูนย์เมื่อสักครู่นี้นะ นอยปกติกับนอย วี ไอ พี เก้าและแปดนะคะหก แปด เจ็ด แปด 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 หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้านี่คือคู่ตัวเจาะแต่ละนอยค่ะ มัดรวมวันนี้อยู่ที่หกกับสามนะคะทุกคนค่ะมีคู่ไหนบ้างมีหก สาม เจ็ด สาม แปด สามนะคะหก หก เจ็ด หก แปด หกนี่คือคู่มัดรวมแต่ทีนี้ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะเขียนเลขเด่นประจำวันก่อนวันนี้วัน วันศุกร์เนาะค่ะหกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันหก หก หนึ่ง หนึ่งนะคะทุกคนหกกับหนึ่ง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทุกๆวันศุกร์ทุกรอบในวันศุกร์นะคะแต่นะคะก่อนที่จะตามเลขเด่นประจำวันทุกคนให้พี่น้องสังเกตตั้งแต่ยามมื้อเช้าก่อนพี่น้องเขาไหลบอเลขเด่นประจำวันไหลเลขใดก็ตามเลขนั่นแหละค่ะทุกคนถ้าชอบนะคะแต่ทีนี้ใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำแบบนี้ให้จับเด่นแยกกับมัดรวมนะคะตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจสองและหนึ่งมัดรวมหกและสาม หก สอง หก สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หก หก สอง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่งอย่างนี้เป็นต้นแต่ก่อนที่ทำแบบนี้ทุกคนนอยกิจนอยกาเขาไหลไปแนวทางแบบไหนนะคะ ไหลไปแนวทางคู่ตัวเจาะหรือไหลมาในทางคู่เด่นแยกกับมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันทุกคนค่อยไหลตามทุกคนคะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ของน้องนะคะวันนี้เลขหกชนทุกคนชนกับเลขเด่นประจำวันมัดรวมชนกันนะคะจะมาหรือไม่หกหกเราก็ไม่สามารถทราบได้ นะคะทุกท่านทีนี้เรามาเคาะวิเคราะห์แนวทางกันนะคะนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดคือนอยวัดดวงทุกคน เอฟ ซี จะตามเด่นแยกจะตามมัดรวมหรือจะตามเลขเด่นประจำวันคือนอยวัดดวงของเราล้วนๆเด่นแยกไหลคู่ตัวเจาะไหลทุกคนไหลต่อได้เรื่อยๆถึงนอย วี ไอ พี นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เด่นแยกหลุดสามน้อยนี้หลุดหมดทุกคนมาดูนะหกกับสามมาหรือไม่หกกับหนึ่งมาไหม ตัวในไหลตามตัวนั้นวันนี้หนึ่งชนเนาะทุกคนสองน้อยนี้หนึ่งชน ตัวใดไหลตามตัวนั้นพี่น้องแต่นะคะ ทุกคนถ้าสามน้อยนี้หลุดหมดนะคะ มัดรวมหกกับสามก็หลุดหกกับหนึ่งก็หลุดเก้ากับแปดในใจไม่อยากให้ทุกคนตามนะคะ นอกจากว่าในตัวสามหน่อยเนี้ยทุกคนมีเก้ากับแปดไหล ทุกคนถึงไหลต่อได้นะคะ ให้สังเกตเลขไหลทุกคน ถ้ามันหลุดหมดแบบนี้ให้ทุกคนสังเกตเลขไหล เลขไหลคืออะไร เลขไหลก็คือตัวที่มาซ้ำๆกันบ่อยๆ หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ หลักร้อยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เนาะทุกคนไหลมาซ้ำกันเกินสองเทียก็คือเลขไหลแล้วพี่น้องคะ การวิเคราะห์แนวทางจะวิเคราะห์แบบนี้นะคะ ใจก็ไม่ใช่คนเก่งนะทุกคนใจก็วิเคราะห์เหมือนทุกคนนี่แหละค่ะทุกคนหัดฝึกหัดวิเคราะห์มาเหมือนกันนะคะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พฤศจิกาใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะโชคโชคมันมัน สุผู้สุคนเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ